ก็เรามากันที่งาน Auto Salon 2024
Q&A ต่อไปเนี่ย18 บวกเลยนะเซ็กในฝันของน้องอ่ะเป็นยังไง
ค่ะชอบแบบซาดิส
โอ
ซาดิ้ส
ใช่ค่ะ
ซาดิส
เป็นโซ่แส้กุญแจมือแล้วอยากเล่นลองเล่นเทียน
เล่นเทียน่
นี
ใกล้วันพระแล้วมีเทียนพรรษาได้ไหมครับจะได้ใช้ในงานเดียวกันไปเลย
เทียนพรรษานี่เอาไว้สาดหรือเอาไว้เสียบ
ลาย
บิ นเลยผม ควรนะครับแล้วก็เรามากันที่งาน Auto Salon 2024 คือวันนี้พี่เอกโทรชวนผมว่าเฮ้ยจิมมางานนี้หน่อยมาดูบูธ Forever นี่ผมก็เลยบินมาจากเชียงรายเพื่อมางาน Auto Salon ปีนี้เลยนะครับผมแล้วก็รถที่เนี่ยคือเยอะมากรถแต่งคือสวยสุดๆไปเลยแต่ตอนนี้เราต้องไปหาพี่เอกว่าพี่เอกอยู่ไหนเนี่ยหาบูธไปเจอโหบูธเยอะมากเลยเกินตามมาดีกว่าครับว่าพี่เอกอยู่ไหนกัน นี่ เจอแล้วเนี่ยบูธ Forever นี่เจอสองสาวเนี่ยเห็นพี่เอกป่ะเห็นพี่เอกป่ะ เดี๋ยวตามมา กราบสวัสดีพี่เอกครับผม
มาจากรายการอะไรครับ
มาจากขยันชวนครับนี่เปิดไปเป็นแขกรับเชิญเฉยเลยวันนี้
อ๋อเป็นเจ้าของรายการแล้วก็เป็นแขกรับเชิญเองนะครับวันนี้ วันนี้เราก็มาที่งาน
Auto Salon 2024 น
Bangkok Auto Salon 2024
ี่ คือรถสวยมากก็คือแบบผมเนี่ยเป็นสาวกแบบ
นะ JDM
JDM เลยอยากเห็น Evo เท่ๆ
เดี๋ยวเราพาไปดูบูธอื่น
เห็นแวบๆ
เราเริ่มจากบูธเราก่อน
บูธเราก่อนแน่นอน
อ่ะเดี๋ยวเรามาดู
นี่มีคนขายเอ๊ะอันนี้เขาทำสำหรับโฟวิล
ของหลั ก SUV กับ PPV ครับ
อ๋อ
เออรินเราก็ทำนะเราขออนุญาตนะฮะวนมาด้านหน้าได้ไหมจะบอกว่าเป็นครั้งแรก ที่เออรินยอมผ่าให้เห็นวาล์วว่าใช้วาล์วยังไงเมื่อกี้ก็มีบางประเทศมาถ่ายรูปแล้ว เดี๋ยวมีก๊อปปี้อันนี้ถ้าเป็นของ PPV อ่ะ
ครับ
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์
แต่ถ้าเป็นของรถเก๋ง
รถเก๋ง
สวีเดน
สวีเดนโอ้โหแสดงว่า custom ได้ด้วย
custom ได้แล้วอย่าเพิ่งยังไม่จบ
แน่นอนจริง
คุณขี่มอเตอร์ไซค์คุณรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้ว
ใช่
คุณรู้จักชุดอัปเกรดไหม
อันนี้คือ
ชุดอัปเกรด
จากตัวต้นธรรมดา
นี่ two way อันนี้ two way ปรับสองข้าง
ครับ
อัปเกรดเป็น three way โดยเปลี่ยนตรงนี้เพิ่มอีก way หนึ่ง
ทรีเว
way ละ 50,000
สำหรับคนสับรางเก่งๆ
เอ้ย
เอ้ยไม่ใช่อันนั้นคนละทางกัน
นะ ใช่ three way อ้าวเดี๋ยวให้พรีเซนเตอร์บูธเราสุดสวย present นะของประเทศอะไรคะ
สวีเดนค่ะ
เป็นโช้คอะไรคะ
เป็นโช้คที่เหมาะกับทุกรถเลย
นี
จะเป็นโช้คแบบพรีเมียม
่ อ่าฮะ
คือถ้ารถคันไหนใช้โช้คเนี้ยรถจะดูแพงหรูมากขึ้นด้วย
นี
นี
และนอกจากที่จะดู
่
่
แพงและหรูมากขึ้นนะคะ โช้คเนี้ยนุ่มแล้วก็ดี
คุณภาพ
ถ้าเป็นพิเจเน็ตอยู่พิเจเน็ตเด้งนะ
ปีนี้เจเน็ตไม่อยู่
เจเน็ตไม่อยู่
เจเน็ตบินด่วนเกาหลีมีธุระด่วนนะฮะวันนี้ก็เลยมีแต่จ้าจ๋าแทน ต่อจากโช้ค
ผมเห็นไฟ
ตาดีอีกแล้ว
ผมเห็นไฟปั๊บจะเปิดประตูไม่ได้เมื่อกี้
ล็อกไว้อยู่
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 ตัวนี้ก็ตัวท็อปเหมือนกันเจ๋งเหมือนกัน
เป็นไฟจากญี่ปุ่นที่ขายทั่วโลกชื่อวาเลนติ
วาเลนติ
พรีเมียมเหมือนกัน
พรีเมียมเหมือนกัน
มากเดี๋ยวเราไปหาพรีเซนเตอร์ของวาเลนติให้เขาแนะนำหน่อยนะฮะเดินไปหาน้องเนย
อุ้ยเดี๋ยวไฟหน้าสวยจริง
ไฟหน้าอยู่ไหน
ไฟหน้าอยู่นี่
ไม่ใช่นี่เหรอ
เฮ้ยไปเล่นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อ่ะเขิน
ทำไม เขิน
ขอเล่นหลังฉากเลย
อ๋อน้องเนยวันนี้น้องเนยยืนให้ใครคะ
วันนี้ยืนให้กับวาเลนติค่ะพอใส่ชุดวาเลนติเรารู้สึกว่าอุ้ยวันนี้มีพลัง
นี่
ส่องสว่างเปรียบเสมือนไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายของวาเลนติค่ะ
พูดแล้วหัวใจหวั่นไหวอีกแล้ว
วาเลนติดียังไงอ่ะเราไปดูไฟมันปั๊บปั๊บปั๊บ
เนี่ยแบบ
ได้ค่ะ
เราไปดูที่บอร์ด
ค่ะสวยไหมสวยไหมคะ
อะไรสวย
ถ้าเทียบกันแล้วหนูกับไฟหน้าอะไรสวยกว่ากัน
หนูสิคะ
ตลอดไอ้จิมเนี่ยตลอดครับท่านผู้ชม นี่มันบินมาจากเชียงใหม่เลยนะ
เชียงราย
เชียงรายเราก็มาดูไฟท้าย
ไฟสวยจริงคือมันมีความนวล
เขาเรียกว่ามันเป็นไฟ sequential คุณดูไฟเลี้ยว แล้วก็เวลาเปิดรถปิดรถเนี่ยเวลาเปิดปุ๊บมันก็จะฟึบแล้วก็วิ่งตึ๊ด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 
แต่คือแบบว่าแบบเขาเรียกว่าไงหลอดไฟด้านในผมว่ามันมีความแบบเอกลักษณ์ของเขาอยู่อันเนี้ยสวย นี่สวย ยิ่งอยู่ในรถซิ่งนะโหโคตรเท่
โคตรหล่อ
เท่มาก
ส่วนใหญ่เป็นพรีเมียมทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวก็เถิบต่อมาเราไปดู HKS
นี่ท่อที่คุ้นเคย
ถูกต้อง
โอ้โหท่อที่คุ้นเคย
ปีนี้ HKS ก็ทำแก้วน้ำนาฬิกา
นาฬิกาสวย
ถูก very good very good ท่อไอเสีย GR Yaris
GR Yaris แค่
รถที่เป็นกระแสในปัจจุบัน
แรงมาก
แล้วก็น้อยมากในประเทศไทย
แล้วก็แพงมากด้วย
ถูกต้อง
โอ้โห แล้วก็มีลดราคาอีก
ใช่ๆแก้วน้ำปีที่แล้วเราขายสีดำ
โอ้โหสุดยอดจริง ปีนี้ก็ยังสีดำอยู่
ไม่ปีนี้เรามีสีขาว ปีนี้เรามีสีขาวเพิ่ม
สีขาวนะฮะสีขาวนะฮะ
เรามีสีขาวเพิ่มนี่ครับ มีร่ม
มีร่ม
แบบเล็กกระทัดรัด นะครับ
สวยงามสวยงามสวยงาม
สนใจยังไงติดต่อได้ทางเรามี HKS Thailand มาออกบูธเองเลยเพราะฉะนั้นมั่นใจของ HKS ของแท้แน่นอน
แน่นอนของแท้ของแท้อ๋อขอบคุณครับให้นะครับอ๋อโชว์
กระเป๋ารักโลก และรถซิ่งอย่างเราจะมาใส่กระเป๋าก้องแก๊งก้องแก๊งไม่ได้
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ถู
สวยงามสวยงามเอาไว้โชว์เพื่อนนะฮะเอาไว้โชว์เพื่อน
นี่
จากอันหนึ่ง
ถามพรีเซนเตอร์ HKS
ครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ฟางค่ะ
ชื่อฟาง
แก้วเท่าไหร่ครับ
500
500
500 บาท
Thailand Limited Only นะครับ
Limited
เฉพาะ Thailand Limited Only เดี๋ยวเราเดิน
ด้วยค่ะ
บูธอื่น
บูธอื่นต่อ
ไม่ใช่บูธเราก่อนแต่เราวนแมงนู้นแล้วเดี๋ยวไปบูธอื่น
โอเคป่ะ
เราถอดให้ดูโช้คกันจะๆเลย RX7 ถอดให้ดูโช้คกันจะๆเลย
ในตำนาน RX7 FD
FD 3เราก็ยังเอา accessory Öhlins มาเหมือนเดิม
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เหมือนมีฝาแฝด
เอ๊
ไอ้น้องคนเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
รับสองจ็อบ
แฝด
แฝด
รับสองจ็อบรับสองจ็อบ
ได้ค่ะขายทั้ง accessory แล้วก็
ขายโช้ค
ครับ
ไม่ accessory เนี่ยคือเจ๋งมากงานนี้
นี่
เพราะว่ามาแค่ปีละครั้งคือของที่เห็นเนี่ยหมดแล้วหมดเลย
อันนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูอันอื่นต่อนะครับ
เบรกที่ดีต้องใช้เบรกของ
Bendix เท่านั้น
นี่
สปอนเซอร์มอเตอร์ไซค์ผมได้นะครับ
ต้องขอบคุณพี่เปียกนะครับ
นี่แต่ผมใช้อยู่จริงๆนะผมใช้อยู่
จะบอกว่าคุณเห็นถังนี้ป่ะปีนี้ Bendix เขาทำชุด kit สำหรับพวกรถ PPV จานเบรก high carbon
อันนี้หนักมาก
ผ้าเบรก Ultimate มาพร้อมสายถักเบรกพร้อม
ครบชุด
น้ำมันเบรกพร้อมมาในบล็อกนี้ใส่ไปเรียบร้อยเอาบล็อกไปใส่น้ำแข็งไปเที่ยวได้
แล้วก็มีที่เปิดขวดด้วย
ถูกต้องอันนี้คือเรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริง นะฮะก็ต้อง Bendix นะครับ
Bendix นะฮะผมถัดไปเป็นอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นของผลิตภัณฑ์เวิร์ด
อันนี้ผมเห็นคุณพ่อใช้เป็นออฟโรดมาก่อน
ผมจะบอกว่าเคมีภัณฑ์ของเวิร์ดเนี่ยคือจากเยอรมัน นะฮะจากเยอรมันซึ่งอู่พรีเมียมทุกอู่อะครับใช้เวิร์ดเพราะว่าเวิร์ดเนี่ยคุณภาพดีของดีทุกอย่างดีหมดจะบอกว่าที่บูธเราแล้วก็ที่อู่เราใช้แต่เวิร์ดอย่างเดียว
ครับอันนี้อะไรเอ่ย
ไส้กรองน้ำมันเครื่องอันนี้เป็นของ partner เรานะครับทำ NN1 ประสิทธิภาพใช้ได้ 20,000 โลนะครับ 20,000 โลและข้างในมีแม่เหล็ก
แม่เหล็กเอาไว้ทำอะไรครับ
คืออย่างเงี้ยแบรนด์ที่มีแม่เหล็กเนี่ยมีแค่2แบรนด์คืออันนี้กับ HKS นะครับก็จะเอาไว้ดูดพวกโลหะที่ออกมาจากในเครื่อง
อ๋อเอาไว้ดูดโลหะที่อยู่ในเครื่องก็ทำให้สะอาดมากขึ้น
ถูกต้อง
ถูกต้องอย่างนี้เอง
จัดโปรในงานจาก600เหลือ500คุณซื้อ3แถม1
คุ้ม
สำหรับรถบ้าน
รถบ้าน
บอส
บอสเลย
คุณภาพดีราคาดีสวยมาก
ใช้ได้หลายยี่ห้อ
เนี่ยแหละครับเตรียมมาพร้อมนะฮะ
เป็นเหมือน universal เลยคือได้ทุกรุ่น
ใช่ครับ ใช่ครับขยับมา
อันนี้อ่านว่า
คุณลองอ่านก่อน
ลาวีนอล
เชิญพนักงานมาคุยกันหน่อยดีกว่า
เยอรมนีต้อง
ให้เขามาแนะนำหน่อยให้เขามาแนะนำหน่อยยี่ห้ออะไร
ลาวีโน
นี่
อ๋อคือเลิฟฟีโนถ้าแปลเป็นไทยเลิฟฟีโน
เป็นน้ำมันเครื่องที่ติดอันดับต้นๆของโลก จากเยอรมันทุกแพ็กเกจ เราควรจะต้องบอกลูกค้ายังไงดีว่ามันดียังไงเนี่ย
ตัวนี้ก็เป็นน้ำมันที่เรานำเข้านะคะจากเยอรมันค่ะก็วิจัยพัฒนาแล้วก็ผลิตจากประเทศเยอรมันค่ะโดยทางเรานะคะก็เป็นผู้จัดจำหน่ายแล้วก็นำเข้าอย่างเป็นทางการ
ครับ
ที่ไหนครับ
ที่เดียวในประเทศไทยค่ะบริษัท AC Auto Service
นี่ ใครอยากได้ลาวินอลไปติดต่อ AC นะครับจิมเบนซินดีเซลใช้ได้หมด
จริงเหรอ
จริง
คือปกติจะต้องแยกใช่ไหมปกติ
สมัยก่อนนะน้ำมันเครื่องเกรดต่ำใช้เบนซินดีเซล
ต้อง ครับ
แต่สมัยนี้ทุกแบรนด์นะฮะเกรดท็อปใช้เบนซินดีเซล C3 ด้วย
คือสามารถไม่ต้องแยกแล้วเดี๋ยวนี้ต้องลองนะฮะกับแบรนด์ เลฟิโน โอเคครับผม งานเนี่ยผมเห็นว่ามีแบบเข้าประกวดแบบ Miss
A class
A class อะไรเงี้ย
เรามารู้จักน้องทัมมี่หน่อยดีกว่าว่ายังไงอะไรยังไงอ่ะ
สวัสดีค่ะแทมมี่นะคะแทมมี่ A Class Girl นะคะ 2024 ค่ะ น้องแทมมี่ก็จะอยู่ที่งานค่ะวันที่ 26 ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะคะยังไงก็ฝากมาหาน้องแทมมี่แล้วก็พี่เอก Forever ด้วยนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวน้องเขาก็จะนั่งพักอยู่แถวนี้บ่อยๆ
ก็จะถามว่างานเนี่ยครับคือมีผู้ประกวดกี่คน
รอบแรกนะคะก็จะ
50 คน
50 คัดเหลือ8
เหลือ8
วันนี้ก็คัดเหลือ4
เหลือ4
น้องแทมมี่อาชีพในฝันของน้องแทมมี่คืออะไรครับ
อาชีพในฝันเหรอคะอยากเป็นคนขับรถ
คนขับรถ
เพราะ
เพราะว่าหนูชอบความเร็วแต่ว่าบนถนนนะหนูจะไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ส่วนมากหนูจะไปทางเจ็ตสกีมากกว่าที่มันอยู่ในน้ำแล้วมันเหมือนแบบ มันก็เร็วได้ยังไงมันก็ปลอดภัยอยู่แต่ว่าไม่ใช่ว่ารถไม่ปลอดภัยนะคะรถจะปลอดภัยก็ต่อเมื่อเราขับถูกที่ถูกเวลาเช่นไปขับในสนามอะไรแบบนี้
นี่ Q&A ต่อไปใน18 บวกเลยนะ
18 บวก
ซึ่งพริตตี้บูธที่ตอบแล้วทุกคน
จริงเหรอ
เซ็กในฝันของน้องอ่ะเป็นยังไง
เซ็กในฝันของหนูเหรอคะ
ไอ้ซีวีก็ได้
โอ้ยเดี๋ยวนี้โลกเขาเปิดกว้างแล้ว
เปิดกว้างแล้ว เซ็กในฝันของหนูเหรอคะเอาแบบในฝันจริงๆนะคะชอบแบบซาดิส
ซาดิส
ซาดิส
หน้า
ครับขอสั่งซื้อโซ่กับแส้นะครับ
หน้าหวานๆอย่างนี้ เซ็กในฝันคือซาดิสยังไง
เป็น โซ่แส้กุญแจมือแล้วอยากเล่นลองเล่นเทียน
เล่นเทียน
ไป
อยากแบบโดนมัดอะไรอย่างนี้
ช่วงนี้ก็ใกล้วันพระแล้วมีเทียนพรรษาได้ไหมครับจะได้ใช้ในงานเดียวกันไปเลย
เทียนพรรษานี่เอาไว้สาดหรือเอาไว้เสียบ
เสั่งมาเยอะๆเลยครับสั่งมาเยอะๆเลยครับ
ผมบอกแล้วหน้าตาเรียบร้อยแล้ว
บินเลยผมบินเลยโอ้โห
ขอโทษนะคะพี่พอดีหนูแอบเป็นตัวเองนิดนึงค่ะ ถามต่อไปเลยดีกว่า
ให้มึงถาม
ให้พี่ถาม
ถามว่าช่างกล้องปวดแขนหรือยัง
เอ้ยช่างเปิดแขนหรือยังคะช่างภาพสวยด้วย
อ่า
อยากแพนหาช่างภาพ
ก็ขอบคุณน้องแทมมี่
ครับผม
นะครับผมเชื่อว่าถูกใจคนดูอ่ะ
IG นะคะ TAMMYNCHN ค่ะ ฝากด้วยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่ที่บูธเลยครับพี่เอก
ลามีน่ากับทูเล่นะครับ ซึ่งวันนี้เราโชคดีมาก เราเจอพี่จันนภาซึ่งเป็นเจ้าของลามีน่ากับทูเล่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะถามสั้นๆพี่จันนภานิดนึงว่ารถสมัยนี้ครับต้องติดฟิล์มเกือบทุกคันทำไมต้องเป็นลามีน่า
ความสำคัญคือเรื่องของคุณภาพสินค้าและการบริการนะคะ โรงงานที่ผลิตลามิน่าฟิล์มเนี่ยก็ชื่อ Eastman Performance Film อยู่ที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็ปัจจุบันน่ะผลิตฟิล์มกรองแสงแต่เพียงอย่างเดียวค่ะน้องเอก
อ๋อ
70 ปีแล้ว
ครับ
นี่คือเป็นการการันตีว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านเรื่องของฟิล์มกรองแสงอย่างแท้จริง แล้วก็มีนวัตกรรมฟิล์มกรองแสงใหม่ๆตลอด
ครับ มาจากอเมริกาแท้
ไม่ต้องกังวล
ครับ
ส่วนเรื่องการบริการนะคะ บริษัทเทคโนเซลเองที่เราอยู่เนี่ย
ครับ
ก็เป็นบริษัทที่ก่อตั้งมาปีนี้เข้าสู่ปีที่ 30 แล้ว
ครับ
นั้น 30 ปีที่เราให้บริการลูกค้าชาวไทยมานะคะ ก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการดูแลลูกค้า ก่อนการขายขณะขายหลังการขายสบายใจได้นะคะ
ครับยังไง
แถมให้นิดนึงได้ไหม
ได้เลยครับพี่จันทมา
ว่าพี่เอกเขาต้องเดินทางทำงานหลายที่ใช่ไหมคะกับอย่างรายการอย่างเงี้ยสมมติว่าติดฟิล์มลามิน่าที่กรุงเทพอ้าวมีอันต้องไปทำงานที่เชียงใหม่
ครับ
ภูเก็ตหรือที่ไหนก็ตามก็ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าเรามีตัวแทนจำหน่าย
800
แห่งทั่วประเทศ
800 แห่งนะครับ
นี่การันตีได้นะคะว่าสินค้าไม่ต้องกังวลในเรื่องของคุณภาพและการบริการ
ครับ อุ่นใจเลย
ใช่
ใจเลย
เข้าที่ไหนก็ได้ ต้องขอบคุณพี่จันทภามากนะครับผม
ขอบคุณรายการมากนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
IG นะคะ NNOKYWONGSIZZY ค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ออนนะคะ IG นะคะ LEEORN.Z แล้วก็ C ค่ะ
วันนี้เราก็มาที่บูธฮอนด้านะครับ กับตัวแรงตัวแรง Civic Type R FL นะครับ
ตัวใหม่ล่า
สวยไหมน้องเนย
สวยมากค่ะ
ไม่หนูกับรถอ่ะ
ระหว่างหนูกับรถเหรอให้พวกพี่เลือกพวกพี่จะเลือกอะไร
กูเลือกรถแน่นอน เลือกรถแน่นอน
ไปรับคนอื่นได้
ไม่ได้ ใหญ่เลย
แต่ราคาผมว่าโหดไปหน่อย
มันไม่ได้โหด เพราะอะไรนะ
ภาษี
ภาษีของมันเนี่ย import ก็แพงอยู่แล้ว แล้วพอแรงม้าเกิน 200 กว่าขึ้นมาเนี่ย มันโดนอีก step หนึ่ง แต่รุ่นนี้เราจะเรียก FL นะครับ Type R FL
สวยมากสวยจริง
เกือบ 300 ม้าเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เมื่อก่อน 200 กว่าม้าเนี่ยมัน VTEC ธรรมดา อันนี้มัน VTEC Turbo
VTEC Turbo
ถูกต้อง อย่าซีดอย่าซีดแล้วผมเชื่อว่าราคาขึ้นตลอด เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
มันจะเป็น generation สุดท้ายที่ใช้น้ำมัน ต่อไปไม่ว่าจะไฮบริดหรือเป็น EV อ่ะ
EV อ่ะแต่ผมรู้สึกว่าน้ำมันกับ EV ก็ต่างกันใน feeling
ถูกถูก
ยังไงใครชอบสาย VTEC นะฮะ นี่แหละฮะ Civic ตัวใหม่ล่าสุดเลย
เดี๋ยวให้เนยมันดาวให้
ใช่ค่ะ
อยากได้
ซื้อสดให้ด้วย
ซื้อสดให้ด้วย
ด้วย
ถ้าหล่อถูกใจเดี๋ยวให้ฟรีเลย
นี่นี่อ่ะไปบูธต่อไปดีกว่าไป
และตอนนี้ทุกท่านอยู่ที่บูธโซล่ากาดค่ะ มาเจอกับพวกเราได้เลยนะคะ นี่เลยผักไฟค่ะ ติดค่ะ ฝาก IG ของพวกเราไว้ด้วยนะคะสำหรับ IG PHAK PHAII นะคะ ผักไผ่เองค่ะ
ค่ะ แล้วก็ติดค่ะ TIST_TIST ค่ะ ติดตามกันด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ พวกเราอยู่ที่บูธโซล่ากาดนะคะ จนจบงานเลยมาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
สายซิ่งตอนนี้เนี่ยแชมป์ขายดีมากพี่เอก
กระแสแรง
แรง
ไม่ใช่อะไรนะ แอบมีคันนึงดีลกับ HK แล้วเขากำลังยืมเป็น prototype ทำท่อ
นี่มีของแต่ผมก็เล็งไว้เพราะว่ามันเป็นรถกระบะที่สามารถเอามอเตอร์ไซค์ใส่ด้านหลังได้แล้วก็เราไปเที่ยวได้ด้วย แคมปิ้งก็ได้
แล้วนั่งสบาย feeling มันไม่เหมือนขับกระบะ
มันเหมือนอะไรพี่
มันเหมือนรถเลโก้ต่อเล่นของเล่นทำนู่นทำนี่อะไรประมาณนั้นข้างในก็ดูสวย
แต่คันนี้ทีเด็ด
คันนี้ไม่ธรรมดาครับ
ยิงพุชชี่พุชชี่พุชชี่เนี่ย
เทอร์โบอินเตอร์ขยายใหญ่ แถมนี่ข้างหลังเราเรียกอะไรว่า
ไนตัส
ไนตัสย่อมาจากไนตรัสออกไซด์นะครับ กดชึบวิ่งปุ๊บ
ใช่เคยเห็น The Fast ไหมฮะที่กดยิงกดชึบหลังตันอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราพาไปบูธเอาไปดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ๋าค่ะ
แพรนะคะ
จากบูธโรบินมอเตอร์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ IG นะคะจ๋าก็ OJAHJAO ค่ะ
ค่ะ IG Perry Pearl นะคะ PEARRY_PEARL ค่ะ
นี่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ 100% ค่ะ ชื่อแบรนด์ว่าแบรนด์ Storm นะคะ แล้วก็ที่เห็นโชว์อยู่ตรงนี้นี่เขาบอกว่า
ตู้ปลา
ตู้ปลาใช่เลี้ยงปลานิล
ปลานิล
ปลานิล
ปลาสวาย
ไป
นี่บุมบัมบุมบัมด้วย
นี่คือ
มอเตอร์แช่น้ำ
ใช่
ลุยน้ำไป100%
ใช่เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยสามารถแบบว่าขับช่วงหน้าฝนก็ได้มอเตอร์ไม่เสียหาย
ขับลงทะเล
ขับ
เฮ้ยหายไปเลยแบตเตอรี่อยู่ไหน
อาจจะอยู่ข้างบนหรืออยู่นี้เพราะ 4G เราต้องต่ำ
ใช่แต่เขาโชว์ความ
ว่าเขากันน้ำ
นี่คือน่าจะเป็นคอนเซ็ปต์ของเขา
เทคโนโลยีสมัยนี้บูธต่อไป
Hello, my name's Habin. KANG/HABIN. Bye bye.
เดี๋ยวมาพบกับบูธต่อไปเป็นรุ่นน้องผมเองเจ้าจูเนียร์เดี๋ยวให้จูเนียร์
สวัสดีครับ
จูเนียร์วันนี้มาออกบูธมีอะไรบ้างแนะนำหน่อยนะ
วันนี้เหรอครับวันนี้มี Mugen Thailand จากนี้เลยครับ นี่เป็นเซ็ตล้อนะครับที่ตอนนี้อยู่ในตลาดนะครับ อันนี้เป็น MC10 ตัวใหม่ ที่ราคาทุกคนเอื้อมถึงนะครับ
กลายเป็นว่าอะไรวะมี Mugen Thailand สบายใจที่จะซื้อของแท้แน่นอน ไม่ต้องกลัวก๊อปเกรดองเกรดเออะไรใครมาขายถูกแท้ไง
แท้แน่นอน 100%
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูรถที่แต่งโดย Mugen นะครับ
นี่เป็นคันแรกๆของประเทศไทยสองคันแรกของประเทศไทยครับ ครับ
ทีนี้ล้อ
Mugen บอก Mugen
ทีนี้ล้อขาวกำลังมาแรง
เบาะ Mugen ลายใหม่ครับ
สวยมากสวยมาก
ใช่ใช่เพราะมันเป็นตุ๊กตาลายใหม่
ใช่ครับตุ๊กตา
ในปีนี้นะคะเป็นแบรนด์ของ
ครับผม
ความภูมิใจของเราเลย
ฝากเอาไว้อีกแล้วกันใครสนใจ Mugen มาที่งานหาจูเนียร์ได้เลย
มาได้เลยครับ
มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่แล้ว
ความพัฒนา
ได้ของแท้แน่นอนไม่ต้องกลัว
มีจำนวนจำกัด
มีจำนวนจำกัดรีบมารีบมา
ครับ
5 วันนี้รีบมา
ต่อไป
ได้ขอบคุณจูเนียร์มาก
ครับผมครับสวัสดีครับ
มีละ